สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่2ธันวาคม65เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ6กับ9 7กับ0ก็60 61 62 63 64 67 68 69นะ90 91 93 94 96 97เด้อ รูดมา จับคู่ก็6 0 0 6 6 9 9 6 6 7 7 6 9 0 0 9 7 0 0 7เนาะ หรือจะจับ791 793 795 260 2 460 860ก็ได้เนาะก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ หรือจะซื้อตามที่เราเขียนให้ก็ได้เด้อ769 467 067 096หรือจะ906ก็ได้นะ260เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีเด้อลาวพัฒนาลาวเฉพาะกิจลาว VIP เด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เนาะ โชคดีทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ